พระสมเด็จกุวัดบางขุนพรหมแม้จะไม่จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเหมือนพระสมเด็จวัดระฆัง แต่ด้วยผู้สร้างคือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีทำให้มีราคาค่านิยมสูงขึ้นตามพระในชุดเบญจภาคี บางท่านเอื้อมไม่ถึงพระสมเด็จวัดระฆัง จึงหันมาให้ความสนใจในพระสมเด็จกุวัดบางขุนพรหมเพื่ออาราธนาจัดเข้าชุดเบญจภาคีแทนพระสมเด็จวัดระฆัง โดยเชื่อว่าพุทธคุณไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เป็นที่ทราบกันดีว่าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โต ท่านได้เป็นผู้สร้างพระสมเด็จวัดระฆัง สุดยอดของพระเครื่องเมืองไทย ซึ่งท่านได้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2409 ภายหลังจากที่ท่านได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นสมเด็จพุทธจารย์ และสิ้นสุดการสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2413 ท่านได้สร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงขจรกระจายไม่แพ้พระสมเด็จวัดระฆังเลยทีเดียว สมเด็จพุทธจารย์โต